พี่น้อง จักยามใดจั่งสิกลับ ผู้ละคนฮู้ว่าหลงทางก็ยังกลับบ่ได้อยู่พี่น้อง ผู้ละคนถือว่าลงทุนมาหลายแล้ว แต่ก่อนเนี่ยข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ กูเฮ็ดเพื่อหยัง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย แต่ก่อนเนี่ยข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ กูเฮ็ดเพื่อหยัง นี่คือหลงแบบที่ประกอบไปด้วยความโลภ หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ หลงในอำนาจ เห็นบ่ บางพอเขาไปศึกษาเบิ่งให้มันดีๆ แล้ว โอ้ เขาเจ้าหลงทางพี่น้อง คันหลงทาง คันหลงแบบธรรมดามันก็มีแต่ท่านก็สำนึกได้อยู่ แต่ว่ามันไปไกลแล้วพี่น้อง เมื่อกลับขึ้นมาแล้ว มันสายแล้ว ประกอบไปด้วยความโลภ คันสองอย่างเนี่ยประกอบกันเนี่ย บ่โง่คืนง่ายพี่น้อง ความมืดก็หายไป อย่างพระอริยะเจ้าหลายๆ คนที่เว้าให้ฟัง อย่างพระกัจจายนะบ่ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย ท่านก็สำนึกได้อยู่ แต่ว่ามันไปไกลแล้วพี่น้อง เมื่อกลับขึ้นมาแล้ว มันสายแล้ว ปานใดก็ยังงมงายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นความรู้ที่แท้จริง มันเป็นความจำมาพี่น้อง จำมาว่าจั่ง อย่างพระเทวทัตเนี่ย กว่าสิกลับมาได้ โอ้ โดนพี่น้อง ประกอบไปด้วยความโลภ คันสองอย่างเนี่ยประกอบกันเนี่ย บ่โง่คืนง่ายพี่น้อง ทางโง่กลับคืนมาอยู่พี่น้อง แต่คันหลงแล้วมีตัวโลภ ตัวโลภเข้าไปยุ่งเกี่ยวนำเนาะ บ่กลับง่ายดอก ในการฟังธรรม นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ประเทศได้เข่นฆ่ากันอยู่เสมอ ก็ย้อนหลงในอำนาจละ เขาสอนมาจะใดเฮาก็จำไว้ จำไว้ แบบที่เฮาเรียนหนังสือเรียนหยังเสมอ มันคันเบิ่งตามความจริงแล้วมันบ่แม่นความรู้ดอก มันเป็นความจำ เป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งพี่น้อง คันเฮาบ่ใช้หลักปฏิบัติอีหลี บ่มีทางเข้าไปฮู้พี่น้อง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย ประเทศได้เข่นฆ่ากันอยู่ซุมื้อ ก็ย้อนหลงในอำนาจละ ปานใดก็ยังงมงายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นความรู้ที่แท้จริง มันเป็นความจำมาพี่น้อง จำมาว่าจั่งทางโง่กลับคืนมาอยู่พี่น้อง แต่คันหลงแล้วมีตัวโลภ ตัวโลภเข้าไปยุ่งเกี่ยวนำเนาะ บ่กลับง่ายดอก อย่างพระเทวทัตเนี่ย กว่าสิกลับมาได้ โอ้ โดนพี่น้อง เจ้าพี่น้อง จักยามใดจั่งสิกลับ ผู้ละคนเนาะ ฮู้ว่าหลงทาง ก็ยังกลับบ่ได้อยู่พี่น้อง ผู้ละคนถือว่าลงทุนมาหลายแล้ว ซั่นจั่งซี้ แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่เข้าไปฮู้ เพราะเฮา แต่ก่อนเนี่ย ข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ ก็เฮ็ดเพื่อหยัง อย่างพระเทวทัตเนี่ย กว่าสิกลับมาได้ โอ้ โดนพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย ข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ ก็เฮ็ดเพื่อหยัง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย อย่างพระเทวทัตเนี่ย กว่าสิกลับมาได้ โอ้ โดนพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย ข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ ก็เฮ็ดเพื่อหยัง แต่คันหลงแล้วมีความโลภเข้าไปยุ่งเกี่ยวนำนะ แฮ่งไปไกลพี่น้อง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย พอเข้าไปศึกษาเบิ่งให้มันดีๆ แล้ว โอ้ เขาเจ้าหลงทางพี่น้อง คันหลงทาง คันหลงแบบธรรมดามันก็มีความมืดก็หายไป อย่างพระอริยะเจ้าหลายๆ คนที่เว้าให้ฟัง อย่างพระกัจจายนะบ่ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ได้เวลา พอเข้าไปศึกษาเบิ่งให้มันดีๆ แล้ว โอ้ เขาเจ้าหลงทางพี่น้อง คันหลงทาง คันหลงแบบธรรมดามันก็มี ในการฟังธรรม นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันตราย คันหลงซื่อๆ น่ะบ่โดนเด้ หลงซื่อๆ มีคนชี้ทางให้ เดี๋ยวก็โง่กลับคืนมาดอกพี่น้อง แต่ความฮู้อันแท้จริงคือหลักปฏิบัติ คือคำสอนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฮู้ตามความเป็นจริงเลย ผู้ละคนแม่นลวงเรียนสูง ทางโง่กลับคืนมาอยู่พี่น้อง แต่คันหลงแล้วมีตัวโลภ ตัวโลภเข้าไปยุ่งเกี่ยวนำเนาะ บ่กลับง่าย ปานใดก็ยังงมงายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นความรู้ที่แท้จริง มันเป็นความจำมาพี่น้อง จำมาว่าจั่งปานใดก็ยังงมงายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นความรู้ที่แท้จริง มันเป็นความจำมาพี่น้อง จำมาว่าจั่ง นี่คือหลงแบบที่ประกอบไปด้วยความโลภ หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ หลงในอำนาจ เห็นบ่บาง ในการฟังธรรม นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหยังเขาจะเฮ็ดจั่งซี้นะ ซั่นจั่งซี้ แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่เข้าไปฮู้ เพราะเฮาในการฟังธรรม นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซั่นจั่งซี้ แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่เข้าไปฮู้ เพราะเฮาปานใดก็ยังงมงายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นความรู้ที่แท้จริง มันเป็นความจำมาพี่น้อง จำมาว่าจั่ง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย ประเทศได้เข่นฆ่ากันอยู่เสมอ ก็ย้อนหลงในอำนาจละ เข้าไปฮู้แล้ว ความรู้สึกมันสิกลับเป็นคนละทางเลยพี่น้อง เมื่อปัญญาเกิดขึ้น แต่ความฮู้อันแท้จริงคือหลักปฏิบัติ คือคำสอนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฮู้ตามความเป็นจริงเลย ผู้ละคนแม่นลวงเรียนสูง คนเฮาหลงในความสวยความงาม แต่พระอริยเจ้าเพิ่นเห็นว่า ความสวยความงามเนี่ยไปเบียดเบียนสัตว์โลก เพิ่นท่านก็สำนึกได้อยู่ แต่ว่ามันไปไกลแล้วพี่น้อง เมื่อกลับขึ้นมาแล้ว มันสายแล้ว นี่คือหลงแบบที่ประกอบไปด้วยความโลภ หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ หลงในอำนาจ เห็นบ่บาง แต่ก่อนเนี่ย ข้อยเคยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ <coughs> เขาเฮ็ดจั่งซี้ ก็เฮ็ดเพื่อหยัง อันตราย คันหลงซื่อๆ น่ะบ่โดนเด้ หลงซื่อๆ มีคนชี้ทางให้ แล้วก็โง่กลับคืนมาดอกพี่น้อง เป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งพี่น้อง คันเฮาบ่ใช้หลักปฏิบัติอีหลี บ่มีทางเข้าไปฮู้พี่น้อง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจั่งซั้น ประเพณีซุมื้อคือกัน ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดไปจากความเป็นจริงไปหลาย จั่งซั้นจั่งซี้ แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่เข้าไปฮู้ พอเฮาความมืดก็หายไป อย่างพระอริยะเจ้าหลายๆ คนที่เว้าให้ฟัง อย่างพระกัจจายนะบ่